ตั้มมาเร็วเรามาชมรมคนชอบเสือกมายืนฟังเขานะ
กับเรื่องนี้บ้างลูก
ชมรม
พี่บนรถแลกไอติมกันไหมครับ
มองกันโบไปมั้ง
อันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างพี่ผมนะแต่ผมแต่ผมว่าพี่ผมมามันผิดจริงมันทำอะไรมันไม่คิด อันนี้ก็ต้องขอโทษ เ อ็ม เค Queen ด้วยนะครับ แบบ หลายๆอย่าง
แค่นี้เหรอ
มังกี้ควีนครับ ไม่ใช่ เอ็ม เค เค Queen
นั่นแหละครับโทษทีครับ
โดนผู้หญิงกดเฮ้ยแสบว่ะ
แล้วมีน้องบอกมาอีกอะค่ะว่ามีคนเดินไปหาน้องในแก๊งอะค่ะแล้วก็บอกว่าอันนี้มังกี้ควีนใช่ไหมแล้วก็บอกว่าคนในครอบครัวคุณเป็นอริกับกับเราอันนี้คืออะไรคะคืออันนี้คือมองเป็นอริไปแล้วใช่ไหมประชาชนคนนั้นเขาบอกว่าครอบครัวคุณนะคะเป็นอริกับเรานี่คือมองแบบนั้นใช่ไหมคะหรือว่าไง
ผมไม่รู้เรื่องแบบ
อาจจะต้องรู้หน่อยนะมันแฟมเดียวกันอันนี้ลองถามน้องคุยกับน้องบ้างนะคะถ้าไม่อัปเดตกันมันก็ดูจะตามอะไรไม่ค่อยทันเท่าไหร่เลยแต่หลักๆไม่ได้ติดอะไรเลยค่ะเอาจริงๆหลานหนูมันต้องไปก้มให้กับใครก็ไม่รู้อะค่ะที่ไม่ค่อยเจียมตัวเท่าไหร่อันนี้คือคำขอโทษลิลิว่าพอแล้วเหรอลูกหนูตัดสินใจหน่อยหนูว่ายังไง
คิดว่าพอแล้วเหรอคะพี่ผู้ชายสองคนคิดว่าพอไหม
ให้คนที่เขามาทำผิดมาขอโทษไหมล่ะครับเพราะว่ามันก็น่าจะสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตอนนี้ครับ
อืม เขาจะมาตอนไหนอ่ะ
ไม่รู้เขาเหมือนกันนะผมโทรให้แล้วเขาบอกกำลังมา
อ่าทำไมไม่รู้ล่ะ
ตามได้ไหมคะ
แต่ครับ
ฮะ
เอางี้ดีกว่าค่ะว่าคนในครอบครัวตอนนี้มีใครตัดสินใจได้ไหม
ก็ผมก็ตัดสินใจได้ครับ
แล้วคุณรู้เรื่องดีพอแล้วใช่ไหมคะเมื่อกี้ถามอะไรไปเหมือนจะไม่รู้อะไรเลย
เนี่ยเขามา
มาพี่มาแล้ว
อันนี้อันนี้คือเจ้าตัวไหมลิลิที่ให้หนูคุกเข่าให้อะไรให้อ่ะ
เป็น คนที่บอกให้ให้หนูก้มอะทั้งสองคนน่ะมีคนแก่ๆแล้วก็คนนี้แหละ
โอ้โห
มีคนหนึ่ง
แล้วหนูต้องการยังไง
โม่เขาเขาคิดว่าเขาควรทำไงอะ
เมื่อกี้เสนอมาว่าไงนะคะให้เจ้าตัวมาขอโทษเนาะ
ใช่ครับใช่
แค่นั้นแค่นั้นเลยใช่ไหม
ขอโทษมัน เราต้องการอะไรเหรอครับ
ให้เขาทำแบบที่หลานหนูทำได้ป่ะคะ
เออแต่เขาก็พี่ของเขาก็ก้มแล้วนะครับที่สภา
และอีกคนหนึ่งยังไม่ทันก้มเลยนะคะ และยังไม่ได้ขอโทษด้วยนะ
ก็ก้มทั้งแฟมมาค่ะแล้วก็ก้มให้พวกหนูทุกคนด้วยที่ใส่ชุดสีแดงเนี่ย
น่ากลัว
ไปเรียกมาทั้งแฟมมาค่ะมาก้มให้สูทสีแดง
รับผิดชอบทั้งแฟมนี่คะ คิดว่ารับได้ไหมคะการก้มตรงเนี้ย
โหดว่ะเฮีย
ผมว่าผมว่ามันไม่ใช่ครับ
รับไม่ได้เหรอคะ
สำหรับผมว่า ผมคิดว่าพี่ผมขอโทษคนเดียวก็น่าจะพอนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่ทำผิด
อืมก็อยู่แฟมเดียวกันไม่ใช่เหรอ
มันปัญหาของน้องแฟมป่ะคะ
อืมไม่ได้เป็นประชาชนนี่
คนหนึ่งทำผิดอ่ะ
โก้แฟมแฟมแฟมรี่ ไอสัตว์ไม่พอใจก็ตบดิเชี่ยรอคู่เลยอะ
เอาไงดีคะ มันชักจะนานแหละ ก็คือก้มไม่ได้ใช่ไหม
ก็เนี่ยครับที่ผมให้พี่ผมผม
ก็ไม่ได้ครับปวดหลัง
อยากให้คนอื่นก้มด้วยอะค่ะ
เอ่อไอ้อย่างนี้ครับ อันเนี้ยสูทเอ่อฮูดที่ใส่อ่ะเป็นฮูดครอบครัวถูกไหม
ใช่ครับ
ครอบครัวมีกี่คนครับ
ก็ถ้าสล็อตก็สิบครับ
แล้วคุณคิดว่าการทำผิดครั้งหนึ่งอ่ะ
โดนสอง
ของครอบครัว มันต้องรับผิดชอบกันทุกคนไหม
ไม่ ไม่มึงตอบไปดิว่าไม่ ไม่
อย่าคิดนานค่ะ
แต่ผมขอโทษนะครับที่น้องเอ้ยที่หลานคุณเขาคุกเข่าก็
มันไม่ต้องขอโทษแทนใครหรอกครับ
เป็นเพราะนี่หรือเปล่า
ถามว่า คุณมีกันสิบคนอ่ะ คุณขอโทษได้หมดไหม ทุกคนอ่ะ คุณคุณเป็นครอบครัวนะคุณไม่ได้เป็นแก๊งอ่ะ
ใช่เป็นงั้นแหละ
คุณต้องรู้จุดยืนตัวเองอ่ะ
อุ้ย ที่ที่นี่เขา
ไม่เหมือนคุณไม่รู้อะไรเลยอะ
ถ้าคิดว่าการทำผิดคนนึงแล้วคนนึงต้องขอโทษอ่ะ
เดิน story กันเป็น
แล้วคนในครอบครัวไม่ได้รู้สึกจุดยืนตัวเองอ่ะว่าจะต้องยืนอยู่ในจุดไหนอ่ะ ไปถอดออกเลยครับ
อืม
ไปถอดออกเลย
ไปยุบไหม
ไม่เป็นไรดีกว่าครับ
แล้วจะเอายังไงครับ
ถ้ามีก็มีแค่สามคนเนี่ยครับ
ในรายชื่อมีกี่คนเหรอครับ
สิบครับผมแต่ว่าเขาไปหมดแล้วครับ
ออกสล็อตไปสิครับ
ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องครับที่เอาออก
มันไม่ใช่ยังไงอะ
เอางี้ค่ะคำตอบไม่ค่อยได้อยากจะรอเท่าไหร่แต่ว่าการกระทำมารอได้ไปรวมมาแล้วก็พร้อมเมื่อไหร่มาก้มพร้อมกันได้ไหมคะตอบมาเลยคำเดียว
ไม่ต้องให้เวลานาน
อืม
มันไม่ต้องคิดนานเลย เรื่องพวกเนี้ย
มันควรจะคิดได้ตั้งแต่ห้าวีแรกแล้วมั้งเนี่ย
ตอนนี้มีกันแค่นี้ครับ
งั้นก็ก้มแค่นี้ดิครับ
มันจะก้มแค่นี้ได้ยังไง
ก้มไปก่อนก้มหลายๆรอบคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
มึงเถียงกันเอง ก้มแค่นี้ได้ไงก้มเท่านี้ต้องเอาทั้งหมดไอ้เหี้ย
เพราะว่าตอนที่หนูก้ม หนูก็ไม่ได้คิดอะ เพราะว่า
ใครเป็นหัวหน้ากันแน่เนี่ย
ว่าจะขายให้อะ
งงไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
ก้มไม่ได้เลยเหรอ
เอาคนนี้จะให้ก้ม
ก้มไม่ได้เลยเหรอ
คนนั้นจะเอาทั้งหมด
แต่เรื่องก้มมันเป็นคุณหรือเปล่า
ทำไมต้องแต่
ที่คุณนี่
ด้วยอะ
ที่คุณ
ก็น้องยอมนี่ไม่ยอมไหมคะก็นี่ไม่ยอมไหมคะแล้ววันแล้ววันนี้คือทำอะไรก็อย่างที่บอกไปมันกี่เรื่องแล้วมาถืออาวุธอะไรมาถืออาวุธเล่นใส่เป็นเพื่อนเล่นเหรอคะหรือว่าไง
เป็นเล่นเหรอ
คืองงอะไรหรือเปล่าหรือสับสนเนาะ
พี่ไปพี่เพิ่งมาจากเก็บเหล็กน้อง พี่พูดจริงพี่เพิ่งมาจากเก็บเหล็ก
ไม่ใช่คนตรงนี้อะค่ะ
คนไหนนะครับ คือตอนนี้มีมีแค่สามคนนะครับ ตอนนี้ในประเทศ
ก้มแล้วเลียให้ด้วย
ก็ถึงบอกไงครับ
มึงอย่าเลื้อน
ว่าแฟนคุณมันมีกี่คนน่ะ
พี่ใจไม่แก้เคสเหรอพี่ใจ
เวลามีปัญหามา มากันแค่นี้เหรอ
เออ
แฟมจริงไหมเนี่ย
ก้มดิไอ้สัตว์เดี๋ยวกูตบ
คือไม่รักกันก็แตกๆกันไปเหอะลองดู ยุบกันไปก็ดีนะ
ก็แค่แตกแค่นั้น
อันนี้แนะนำ
ก็นี่ก็นี่ทำนี่ก่อนอ่ะ
เอางี้ลิลินี่ว่าเขายืนนานเกินแล้วตอบช้าหนูไปแทงเขาให้มันนอนคุยนอนฟังดิ
หลบมาให้พี่รีแทง
อุ้ยอื้อหืออื้อหืออื้อหือ
เอ้า
เอ้าหนีไปไหนอะ
เอาเดินหนีทำไมอ่ะ
หรอครับ เอ็ม เค ไม่เกี่ยว
ชุบให้ครับชุบให้ครับ
เอ็ม เค ไม่เกี่ยว
ปืนไอ้เจ็ด
ขอกูขวางเหรอ
หลงมึงขำคุยเลยวะ
เฮ้ยกูลบออกมาแล้วเพื่อน
ไม่มีปัญญาเรียกมาก็นอนอยู่งั้นแหละ
กูสั่งไม่ใส่ก่อไอ้เหี้ย
มันก็อยู่อย่างนี้แหละค่ะ ถ้ามันจะมากันให้ครบไม่ได้นะ
จิมมี่เลขอะไร
เอ็ม เค เอ็มเค Queen คนไหนที่ยังอยู่ข้างนอกอยู่อ่ะ
เอ็มกูกู
เจอฮูดน้ำเงินอ่ะ แทงเลยนะ รู้ใช่ไหม
สองหนึ่งเก้า
รู้ใช่ไหมว่าแก๊งอะไรให้ไม่รู้
ครอบครัว แทงแล้วมากองตรงเนี้ย
เอ้าเคยส่ง
มันจะเป็นยังไง
ticket ดิ ticket
แล้ว
พี่เขาบอกมีแค่สามคนถ้ามันมีมากกว่าสามแปลว่าเขาตอบ
ticket ticket ดิ ticket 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 เหลือนไอ้สัตว์เหลือน ticket ไอ้สัตว์เหลือน พี่วิ่งผม ticket เหลือนได้ปะ
ไปดิไปไหนอะอยากเป็นมาเฟียว่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยไปไหน
พี่พี่ พี่พี่ผมอยากเป็นพระเอก ผมไปชุบเขาได้ปะ
ขอโทษค่ะ
ตามอ่ะ
ไอ้เหี้ยไฟนีออนกูตามดิ
ฮึ
เห็นไฟนีออนรถปะ
โอ้ ดีนะแสงอาจจะเขาอาจจะชอบก็ได้
<laughs> ทำไมนะจะเป็นพระเอกอะไร
ผมอยากเป็นพระเอกไปชุบเขาได้ปะ ไอ้เหี้ยผู้
ระวังนอนไล่กระทืบนะ
ผู้ชายผู้ชายโดนทำร้าย พี่พี่ผมขับให้ได้ปะ
ผู้ชายโดนทำร้ายโดยผู้หญิง
อืม ที่ว่าเขาจะมีเรื่องกี่ชั่วโมงอะแป๊บนึงนะ
ไม่รู้แต่ว่า เดือดจลาดมากเลยนีออนอะ
คิดถึง ถ้าสมัย ถ้าแทงสวนถือว่ารับข้อเสนอปลดตรีมิตร
กด limit กด limit ใช่ไหม
ยังไงดีคะจะรวมมาได้ไหมหรือว่าไง แล้วถ้ารวมมาได้เอามาก้มได้ไหมคะ
ก้มดิ
ถ้ายังยืนยันคำเดิม
ผมว่าคนผิดน่าจะต้อง ได้ได้รับอะครับ
คนผิด ทำผิดแต่ไม่ยอมรับ
ก็ยังยืนยันคำเดิมใช่ไหมครับ ถ้าทำไม่ได้ก็รับสภาพนะ
อุ้ย ใส่กระโปรงเถอะลูกผู้ชายถ้าไม่อายทำผิดแต่ไม่ยอมรับ
ถ้าพี่จะให้เขารับผิดชอบคนเดียวอ่ะพี่ก็เตะเขาออกจากแฟมเลยถ้าพี่ไม่รับผิดชอบด้วยกันอ่ะ
ถ้าคุณยังยืนยันคำเดิมอยู่อย่างนี้ ว่าตามคนของคุณมาพูดไม่ได้อะรับสภาพนะครับ รับให้ได้นะกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นอะ
โอ้โหรับให้ได้นะ สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะหลังจากเนี้ย
ให้เวลาถึงพรุ่งนี้นะครับหนึ่งทุ่ม
สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากเนี้ย
ควรจะได้คำตอบที่ดีกว่านี้ ไม่ใช่คำตอบแบบนี้ มันดูโง่เกินไปครับ
โอ้โห รับให้ได้นะครับผมบอกคุณก่อนถ้าคุณรับไม่ได้อะ
ดีนะเราดูโง่อยู่แล้ว เลยไม่ต้องรอให้ใครมาด่า
<laughs> อย่าหาว่าผมไม่เตือนคุณนะผมบอกก่อน
ผมดูผมดูโง่อยู่แล้วเป็นชีวิตประจำวันอุ้ยอะไรอ่ะเอ้ยเอ้ยเมฆเมฆ
เฮ้ยเมฆสีทอง เมฆสีทอง ผมชอบซัมเมอร์แม่งมีคนมีเมฆสีทองหลายคนว่ะ
เอ้ยงานหืมเมื่อกลางวันเมื่อเมื่อตอน peak time ก็งานหืมกาลาคาสิโนแหละแต่ถนนอีกฝั่งนะ
ใครกับใครพี่
ไอ้ทเวนตี้จีกับใครวะ โซ ด่ากัน
อันอันนี้
เอ้ยแม่งฮึมทุกวันอะ
เวฟใครเนี่ยพี่
เวฟพี่ดิ
พี่มีเวฟทุกที่เลยเหรอแฟมพี่ก็มี <laughs> ที่ชอบมีพวกเวฟเหรอ
เออก็ก็พี่ชอบ <laughs> ก็ ก็พี่ชอบขับเวฟอะเออ
เอาเรื่องฮะ
เจงอย่างเฟี้ยวอะแล้วเมื่อกี้ขับเวฟจกไฟด้วย
เอาเขาให้เอาพวกไอ้มอเตอร์ไซค์ขึ้นจกได้เหรอ
ได้แต่ว่ามันถ้าโดนยิงก็ตกเลยไงแต่ว่าถ้าเวลาตำรวจมาพี่ก็บอกอ๋อจับไปเลยค่ะมันหนีไม่รอดจะละ
<laughs> แล้ว
ไม่รู้จะหนีทำไมเนาะแม่งวิ่งร้อยกว่าเนี่ย
<laughs> แล้วทำทำไมอ่ะ
ก็มันมีเคสอุ้มไงแต่ว่าใช้อันนี้ก็เออ
อ๋อก็คือมันไม่มีใครมาจับอยู่แล้ว
ทัศนวิสัยมันดีกว่าแต่เมื่อกี้แม่งเหมือนพลาดอะไรไปเพราะไม่รู้ว่าอีฮูน้ำเงินมันทำอะไรแล้วมันดูหนังขาดตอนอะ
ถ้าจะ เออผมก็ไม่
ไม่ทำอะไรไปวะ
แต่จากที่ฟังมันเหมือนแบบว่าเคยให้ผู้หญิงคนนั้นอะไปก้มมั้ง แล้วมันก็บอกผู้หญิงเออใช่ที่ที่ผมฟังอะนะเหมือนเหมือนมันเคยให้คนตรงนั้นอะ
ใช่หรอก็ฮะ
เคยไปก้มมั้งมันก็เลยอยากก้มคืน
อืม
แต
อืม่
แต่ผู้หญิงอะอยากให้ก้มทั้งหมดแต่ว่าบางคนในกลุ่มผู้หญิงก็อยากให้ก้มแค่นั้นก็พอมั้ง
อืม เอา
ก็มันเถียงกันเองอยู่เลย
เป็นสอง <laughs> เออ ไม่ไม่มีบรรยากาศนี้นานละเอ้ยรับผิดชอบร่วมกันละ
หามาสิบคนก็ในประเทศผมมีสามคนอะ
เออ
<laughs>
<laughs> แล้วหาจากไหนอ่ะ
ไอบอลมันตีกี่วันอะพี่
อุ้ยเห็นว่าร้อยใบหรือเปล่า